ทำปลาเด็กตอนล่าแท่แซ่บสะอาดคูคั่วคนเล่าจะตะประสบปนเฮากับมาเบิงข่าวๆเกี่ยวกับท่างเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่ที่นครวิมจันทร์ขามาเบิงคววมขืบหนาน้ำกันเบิงว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่ที่นครวิมจันทร์มาหอดปัจจุบันนี้มีคววมขืบหนาในไรแนวโดยเวียกงานสรุปเวียกงานการพัฒนาประจำปีสม2 3ามนี่ยกระแพนการในปีสมร4ีโดยอิงตาม เขาเข้าจากทังเขตเศรษฐกิจพิเศษนคนวิ่งจันทร์เพื่อนกับเปิดเยให้ฮูว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษนคนวิ่งจันทร์ด้สรุปเบียกงานการพัฒนาละก็คุมครองที่ผลเด่นในปี2023สที่ผ่านมาในะหวังบ่ดนมานี่โดยทานธนงกใส้ขุดไพฑูนหัวหน้าคณะคุมครองเขตเศรษฐกิจพิเศษนครวิ่งจันทร์ในได้งานเกี่ยวกับการจัดตั้งปฏิบัติเบียกงานของคณะคุมครองเขตเศรษฐกิจพิเศษนครวิ่งจันทร์ประจำปี2023 และทิศทางแผนการปี2024ัีตอ่อกองประสมสร,สรุปเบียกงานประจำปีของตนโดยเฉพาะผลการจัดตั้งปฏิบัติของเขตเศรษฐกิจพิเศษคือเขตเศรษฐกิจพิเศษก,กศลุ่มร่วมเศรษฐาหรือว่าเขตพัฒนากลุ่มรวมเศรษฐาเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถัดหลวงเขตเศรษฐกิจพิเศษลองแทงเวียงจันทร์เขตเศรษฐกิจพิเศษดงโพสีและเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือว่าเขตโลจิสติกนครเวียงจันทร์ ซึ่งมาถึงปัจจุบันนี้ถือว่าได้นาใส่เนื้อทีทั้งหมดแมนสองหเฮกตาร์สามารถดึงดูดการลงทุนในทั้งหมดแมน2องอยเากเก่าบริษัทในลงทุนตัวจริงมูลค่า3ตื่อกวัวโรล่าสหรัฐจากแผนการลงทุนทั้งหมด6ตื่อกวัวโรล่าสหรัฐในนี้ปฏิบัติพันธะของประมาณของรัฐในทั้งหมดแมน278ตื่อกว่ากีบ สร้างเวียเหตุงานทำได้เก่าพนหกหอยคนการส่งออกสินค้ามูลค่า3ามหอยหาสีล้านดอลลา,าร์สหรัฐสินค้าที่ส่งออกเป็นประกอบมีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เครื่องนุ่งหม่มอุปกรณ์การแพทย์ผลิตภัณฑ์ยาปินปัวพญาธิผลิตภัณฑ์ดอกไฟ LED แผ่นโซลาเซลล์ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มซีนอบแห่งและผลิตภัณฑ์อื่นๆ เฉพาะการพัฒนาในปี2003เห็นว่าในระยะหนึ่งปีที่ผ่านมาได้มีผลนสำเร็จในหลายด้านตามขาดไม้ที่ได้วางไว้ผลเด่นโกโมแมนสามารถดึงดูดการลงทึ้ใหม่จากภายในและต่างประเทศไน้ทั้งหมดห6บริษัทเทียบใส่ปี2002ที่ว่าเพิ่มขึ้นแมน24บริษัทเทียบใส่แผนขาดไม้สู่สวนปี2003ปฏิบัต 1, ิได้1 86%โดยมีแผนลงทึนทั้งหมดแม้ 3 5 3ยหาล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นทิ่จดทะเบียน40ล้านดอลลาร์สหรัฐและมีมูลค่าการลงทุนตัวจริงแมนหนึ 1, ่งหเจล้านดอลลาร์สหรัฐปฏิบัติเขาพัน่างบประมาณของรัฐในจํานวนหาอตือกีบและส่งออกสินค้ามูลค่า64ล้านดอลลาร์สหรัฐมหาดปัจจุบันมีแห่งงานทั้งหมดแมนเก่พนหกหอยสาคนแห่งงานลาเจ2ดพันสองหยคน ต่างประเทศ2,381คนเทียบใส่ปี2 0 2 2มีให้งานเพิ่มขึ้น3 000, 3 0 7คนเทียบใส่แผนขาดไม้สู่สดปีสว2 3ัสสามเปนว่าปฏิบัติใด 1, ้6 6 6แผนการปี2 0 0พนแผนการปี2,000คนสำหรับสำเร็จการสร้างต่างหน่วยงานาบริการการลงทุนประตูดเดียวประจำเขตเขตพัฒนาความร่วมใจเสศยทา่า เศรษฐกิจพิเศษบึงถาดหลวงเขรษฐกิจพิเศษลองเทเวียงจันหันเป็นทันสมัยในการเสื่อมโยง,งระบบการแจ้งอากรทันสมัยหรือว่า t ท x กดิสเนะแท็กดิสนำใส่ระบบยังยืนแนงกำเนิดสินค้าออนไลน์หรือว่า e co นำใส่ระบบการบริหารหองการแบบ g chat gmail g drive นอกจากนี้ก็ได้กำหนดทิศทางแผนในปีสตวรรษีีเพื่อเป็นการประกอบส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของนคนรวิมจันทร์ก็คือโดยร่วมของศาสตร์เขตยนที่คิจพิเศษนครวิมจันทร์รรจ้จได้่ซุ้มใส่บรรดาขาดไม้สู่ส้นเป็นต้นแมนการค้นควายดึงดูดการลุทขึ้นทางภายในและต่างประเทศให้ได้30บหาบริษัทซุกยู่การจัดเก็บไอหับของงบประมาณให้ได้ร้ายกลัวเสาหาตือกีบ สุขยู่การสร้างเวียกงานทําให้งานเล่าเพิ่มขึ้นอีก2,000ตําแหน่งงานและกรร็รวมถึงการสุขยู่การผลิตเพื่อทดแทนการนำเขา้าในการส่งออกสินค้าของบรรดาวิสาหกิจภายในเขตและก็เวียกงานปิ้นออกอ,อ,กอื่นๆอ,อีกจํานวนหนึ่งเราได้ว่ามหาวิจจุบันนี้สําหรับเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่ทีนครวิจันทร์กรมีความขืบหนาไปหลายพอสมควรแต่ว่า เนาะน,นี่ม่นเป็นมุมมองที่ทางแอดมินเป็นคนได้ไปเบิ่งตัวจริงแท้เนาะสาหรับบางเขตเศรษฐกิจพิเศษทานประสมก็ถือว่ามีในแผนที่เ้าผ่านมาแท้แต่ว่าบางบางเขตเศรษฐกิจพิเศษก็ถือว่ามันยังบบท่านได้ผลเดินเท่าที่ควรเ่นว่าการสาร้างในการสัมปทานตอนดินใส่เวลาดานหน,น้าแต่ว่าการสาร้างี่ถือว่ายังบบท่านได้ผลดินเท่าที่ควรและมีการศึกษาในการก่อสร้างเข้ากับ บอกว่ามันเป็นอะไรเนาะ่านผู้ชมทางภายในบริษัทเขาเจ้าเองหรือว่ามันเป็นหย่อนยั้งต่างแต่ว่าหลายคนก็ได้ให้ประกอบค่ายคิดคำเห็นหลายคนว่าถ้าหากว่าเสาสัมปทานตอนดินไปแล้วเพื่อเหตุโครงการคือกันกับมาสเตอร์แพลนในระยะที่ผ่านมานะาก็่าให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นนะบมเมนว่าเขาจะเอาดินมาเป่าวางป้าไว้โดยที่ว่ามันบริสงัง ผลประโยชน์อียังเกีกับประชาชนประมาณนั้นท่านผู้ชมอันนี้แอนเป็นความคิดความเห็นของท่านผู้ชมหลายท่านเพื่อนกับในคอมเมนต์มาเนาะอะไรกับบางท่านเพื่อนกับในส่งมาส่วนตัวว่าเออแอดมินอ่ะเป็นยังบางเขียนเศรษฐกิจพิเศษคือว่ามีมาแต่แต่ลวนแต่หน้าแล้วเป็นยังคือบกกร่างคือป้าใบซื้อบางบอนกับล้อมหัวหัวกับจนอ่าจนฮักจนเพ่ไปเบิดแล้วก็มีเนาะอันนี้กับเปเบื้องน้ำันตัวจริงคือกันกับทางแอดมินและกับท่านผู้ชมเพื่อนบอกมาโบจากสนันเท้ากับ รอเบิ่งตําการเตือเนาะท่านผู้ชมว่ัเคีสิกิจพิเศษอยู่ที่นคนวิ่งจันทน์มันจะพผลดินคือกันกับทางเขตภาคเหนือบ่อันนั้นเขาเจ้าเฮ็ดแท้ะนะเฮ็ดแท้ทําจริงเขาสร้างแท้สร้างจริงเนาะกระส้มว่าเขาเจ้าเซาสัมปทานต้นดินและก็พัฒนามันก็เกิดผลประโยชน์ต่างฝ่ายก็ต่างได้อันมันก็เป็นแบบนั้น